เอาละในช่วงเวลาในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นผมเลยไม่ได้ลงคลิปเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีงานมันเยอะครับ แต่ในวันนี้เรามีคลิปมาลงแล้วนั่นเองเอาละผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่ใน SorcererBattlegrounds นะครับผมนะก็ในแบบนี้เนี่ยมีคนแนะนำนะผมในตอนที่ผมไลฟ์นะครับก็เล่นได้ประมาณไม่กี่วันนี้เองแหละแต่ผมเลยว่าอืมอย่างมันนะผมเป็นแนว Battleground ที่ผมชอบเลยอะเจ้าตัวของ Toji เนี่ยเหมือนในอนิเมะถ้าผมจะไม่ผิดนะก็คือแม่งปาดคอ gojo ไปอะเออแต่ว่า ในนี้กูจะปาดคอไอเบคอนตัวนี้เลยอืมหนึ่งสองอืมอืมแล้วก็ไป อืมโป๊ะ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 เจ็บไปดิ ลุกไม่ขึ้นเลยบอกให้ <laughs> บอกเลยว่าโคตรมันนะผมแบบตัว <laughs> มันมีปืนด้วยแบบ แบบ skill มันมีปืนด้วยมันโคตรเท่อะเนี่ยดูดิ แต่ก็ไม่ขนามือพี่เราไอ้น้องพี่ผ่าน Battleground มาเยอะนะผมนะก็ของตัว Toji อ่ะเหมือนมันจะมีแบบว่าเป็นการ combo ที่แบบหลุดยากมากเลยนะถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าแบบว่าเรา dash ไปแล้วอ่ะโอกาสหลุดมันค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะผมนี่มัน gojo นี่ว่า gojo ซาโตรุอืมปาดคอ gojo แม่งเลยในเมื่อเราเป็น Toji เฮ้ยเอา <laughs> อืมกูโดนลูกศิษย์ gojo จัดการละอืม บินได้เลยกูนี่ไงแล้วก็ one shot เป็นมาดิอืมอืมอืม ว่าไงคุณตำรวจช่วยด้วยคุณตำรวจเฮ้ยไอ้แย่เราใช้พลังไสยเวทมาดิ ไม่ทันอ๋อ เดี๋ยวกูโดนต่อยรัวๆเลย แต่เมื่อกี้เขาใช้พลังมาแล้วอ่ะอืมเขาเรียกว่าส่งไสยเวทมา gojo อ่ะ สองปึ๊บฮึบ ชึบแดดปะไม่แดดโอเค อ่าไม่ด้วย ไปชาร์จตีเลยล่ะ ไปชิบหายแล้วอืมมาตี gojo แล้วว่ะแล้วขนามือพี่เมื่อไหร่น้อง ฮึบ เว้ย เฮ้ยแย่แล้วโอ้ ไอ้เอ้ยโดน gojo กระทืบเอาเรียบร้อยแล้วกู ลูกแก้วไสยเวทมันกูตายแน่โดนดอกเดี๋ยวกูตุยแน่นอน เฮ้ยเรียบร้อยแล้วพอดีเลยกูเดี๋ยวเวลาที่ละไอ้กล้วยต้องล้างแค้น อืมเดี๋ยวเวลาไอ้กล้วยที่ต้องล้างแค้น เฮ้ยจะไปไหน เมื่อกี้เก่งนี่ใช้อันตี้นี่เราอ่ะนี่โดนกูกูจะไปปาดคอมึงอยู่ด้วยแหละเรียบร้อยแล้วฝันดีไอ้น้อง <laughs> เดี๋ยวกูปาดคอแม้แต่มึงจะเอา gojo มึงเป็น gojo ร่างปลอมโดนกู อ้าวอยากจะต่ออ่ะได้ปาดิครับขนาดนี้พี่ก็จัดให้ดิน้องอืม อย่าให้รู้เลยพลังแท้จริงอ่ะอืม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  ปาดอีกหนึ่งทีแล้วก็ โอ้โอ้ กูโดนตายแล้วจะปิวปะเนี่ยโอ้กูติดอยู่ต้นไม้เฮียอย่ากล้าได้ อ่าช้าอ้าวช้า เฮ้ยเฮียอืมโดนปาดหลัง ลาก่อน ขออนุญาตอืมขออนุญาตเอา หัวนายมานี่เลยไอ้น้องลาฟเดอืมไอ้ไม่พอไม่หยุดเหรอดีดูกูเสิร์ฟไงอืมเขาเรียกว่าสวดไอ้น้องเคาน์เตอร์เหมือนแม่งเหมือนกาโร่เลย skill สี่อ่ะ ได้เลยเจอกูหน่อยดิอย่าโดน ulti มากใช่ปะกูจัดให้เลย ไปไหนอะอืมไม่หนีไปไหนน้องอืมมาแล้ว วู้ฮู้นี่โดนกูปาดไปเลย อืมเป็นไงอะเจ็บปะดิน้องอืมแล้วก็ skill สามไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก <laughs> ลาฟันเดย์ไอ้มาเจอกับ gojo หน่อยดิ เขาว่า gojo เขาตึงผมอยากรู้มากเลยอะอย่าก่อนไอ้ gojo เฮ้ยเฮ้ยอย่าก่อนฮึบไม่ถึงมันโดดหยองๆแล้ว เฮ้ยอย่าก่อนฟึบหลบ จังหวะนี้ไอ้ gojo กูพุ่งมาปะไม่กูพุ่งเองอืม ขอยาเสิร์ฟเลย โบะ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 เบ่ง หลบทานโอเคขอแดดอย่างก่อนถ้าคือการ skill สองได้คือง่ายเลยอะของ gojo อะ อืมปาดคออุ้ยไม่ตายฮุบพุ่งเลยอืมไม่ได้ตั้งตัวเบี่ยง เรียบร้อยปากอูแต่ไม่ได้ปาดคอ gojo เหมือนในเมะเลย <laughs> ไม่เป็นไรในเมื่อเราปาดคอ gojo มาเยอะแล้วไปปาดคอไอ้พวกอืมเบคอนแม่งมานี่ดิบังไอ อืมอืม บอกเลยว่าไม่ได้ลุก แย่แล้ว <laughs> เอาแล้วตอนนี้เขาเล่นปืนกันแล้วครับจังหวะนี้ toji ของเราเล่นปืนแต่เราก็ปาดนะขออนุญาตลัดแล้วก็มาแล้วจังหวะนี้อืมอืมอืมเรียบร้อยครับเบคอนขออนุญาตปาดคอ ขออนุญาตเอาค่าหัวเลยเรียบร้อยก็ตอนนี้ map ของ SorcererBattlegrounds นะผมก็ตอนนี้อัปเดตมายังไม่มีห้องหนึ่งหนึ่งนะผมก็อยากรู้ว่ามันจะมีห้องหนึ่งหนึ่งเมื่อไหร่นะไอตอนที่ผมเล่นนี่แบบมันแบบยังไม่มีแบบว่าตัวน้อยๆอยู่ตอนนี้แบบมีเยอะมากเลยว่ะบอกเลยว่าเราติดตามเลยอะก็ซื้อ game pass มาแล้วนะของผมของผมอะก็ที่ผมซื้อมาเราจะเป็นตัวของเออถ้าจะไม่ผิดนะมันจะเป็นเห็นเขาบอกเป็นตัวของ yuta ปะเออผมไม่แน่ใจนะที่ผมซื้อ game pass มาที่รอบนี้มันเอาเข้ามานะผมนะ ถ้าเป็นตัวของ yuta ก็อาจจะมีรีวิวนะแต่ว่าอาจจะรีวิวตัวเก่าๆก่อนเพราะว่าตัวเก่ายังไม่ได้รีวิวเลยดิเออส่วนใครที่จะอยากดู combo เจ้าตัวของ toji นะครับผมนะสามารถไปรับชมได้ที่ เอ่อ short ได้เลยนะผมนะผมทำไว้ให้ทาง TikTok แล้วก็ YouTube แล้วนะครับผมนะก็สามารถไปดูได้เลยนั่นเองนะครับผมผู้พัฒนาทำเพลงมาเยอะแล้วแล้วเวลาลุยต่ออืม โอ้ยขออภัย มาดิวะไอเบคอนบังอาจมาแทงตัวไอ้แต่ไม่ได้ปาดคอไอ้หรอกนะบอกไว้ก่อนไปเอาลูกตะกั่วกูไปกิน อืมอืมอืมเรียบร้อยแค่นั้นล่ะฮึบไม่ถึง คมดาบเราสั้นไปแต่ไม่เป็นไรแล้วก็เสยมาขึ้นมาแล้วก็หนึ่งสองสามสี่โบะแล้วก็ไพ่วู้ฮู้ อังรีไปไอ้ได้เวลาครับผม เปี่ยงนะโอ้ยปืนแม่งแรงดีดีจริงๆแบบได้เวลาแล้วเฮ้ย เจอกูหน่อยดิ คิดว่าเป็นซูโคนานะเท่เหรอวะฮะ เจ้าตาโดริหึ ไปไหนแล้ววะ ฮึบอืม ขอยายาวเลยนะ เอาดิ บอกเลยว่าหนัก ฮึบ อืมเข้ามาโดนหมดครับอ้ายเฮ้ยเรียกเวลาปาดปาดเลย โดนกู สุคุนะก็ไม่รอดนะอืมโดนกูแค่นั้นแหละ คิดว่าเป็นสุคุนะแล้วเท่หรอ หลับฝันดีไอ้นางเองด้วยรายต่อไปฮึบ ฮึบลาก่อนโอ้เป็นไงเจอนี่ไปแบบว่าหลับฝันดีไอ้น้องไม่ต้องเล่นเลย ป่าต่อ ฟื้นขึ้นมาเหรอ Itadori แม่งฟื้นขึ้นมาใช่เป็นโดนกู ขอเอาข้าหัวมาอืม หลับฝันดีไปนอนซะไอ้น้องเอ้ย what the fuck สตามะ what the fuck <laughs> คิดว่าเป็นเนเม่เหรอเฮ้ย
必殺マジシリマジ反復横跳び。
เอาละครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะใน SorcererBattlegrounds นะผมนะก็ถ้าใครอยากจะให้รีวิวตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนะที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นคลิปหน้าอาจจะเป็นของตัว gojo นะผมหรือมันก็จะเป็นเจ้าของเอ่อตัวของพระเอกอ่ะชื่อว่าอะไรวะ เอ่อ Itadori อ่ะเออที่มันแปลงร่างเป็นสุคุนะได้อ่ะที่มันกินผลนิ้วไปเอ้ยไม่ได้กินผลนิ้วที่มันกินนิ้วปีศาจไสยเวทเข้าไปอ่ะเออนะผมนะโอเคครับผมหากใครที่ชอบนะผมนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้ก็ด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องของ FaZleNight นั่นเองนะครับผมนะยังก็ฝากซีรีส์ของ SorcererBattlegrounds ไว้ด้วยนะครับผมนะเป็นซีรีส์ใหม่ที่คุณผู้ชมขอมาอ้าวเฮ้ยกูไปอืมได้เลยก็อยากได้อยากโดนเด้หลับฝันดีไอ้น้อง